เอาละครับ สวัสดีครับอยู่กับผม PunPun CastingGames วันนี้เราอยู่กับคุณเอิร์ธดาร์กเบคเฮดดีดี
ดี
เดี๋ยวหนึ่งเพิ่มเสียงใน Garena หน่อยไม่แน่ เอิร์ธพูดดิ
มา
โอเค โอเค
มาเด้อ
เอาเชื้อปั๊บปั๊บปั๊บแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
โอ้โหสีแดงต่อไปเร็วมากเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สีแดงจะเร็วไปไหนวะ มามามา
ชึบชึบ
ถ้าเกิดได้เป็น owner ในเซิร์ฟเนี้ย วิ่งไปทุบรัวๆเลย
บินไปทุบดีกว่าอย่าวิ่งเลย
เออบิน มาเลยอุ้ยต่อถึง
<coughs>
ที่
ฟึบได้เหล็ก3อันทิ้ง stick
ฮึอย่า
เฮ้ย
อย่า
stick ก็มีค่าฟึบ
ฮึอย่าฮึอย่า
ฮ่าฮ่างงเลยฮะ
โอ้ยของทิ้ง โอ้
เหล็ก
ย
เผื่อทิ้ง เหล็ก
โอ้ยเดี๋ยวมานะไปฉี่ก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวกลับฐานก่อนโอ๊ย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยคุณเราทำ iron ที่เราทำดาบ อะไรดาบ ที่ใช้ดาบที่ใช้ iron 7ก้อนอะได้แล้ว
อือฮึ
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 มีคนมาฐานเราอะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วมันอยู่บนนั้น
เห็นแต่ปูน
มันอยู่บนฐานนะมันอยู่บนนั้นนะ
บ้าแล้วคุณถามมันไม่มีจริง
ไม่ได้อยู่บนฐานนั้นแต่มันอยู่บนนั้น มันต่อย
แล้วไงอ่ะ
ก็มันต่ออยู่ไงมันมาแล้วโอ๊ยอู้ล่วงอีก เตียงแตกแล้ว
ไป
เอ้ยมันไม่แตกว่ะ
ไป ไป หาเรื่องป้า หาเรื่องปะล่ะหาเรื่องปะล่ะ
โอ้ยพี่เอิร์ธเราโหด
มา
พี่เอิร์ธเราโหดว่ะ
เอาดิสังหารเลย
แล้วก็โอ้โหขนาดเขาโหดแล้วยังมาแย่งอิฐด้วย5 6
อ่า โหดโหดให้ของโหดให้ของ ที่โหดให้ของ เฮ้ยคุณ ทีมเราต้องต่อแบบอลังการหน่อยเว้ยเอ้ยต้องอะไรต้องสร้างแบบอลังการ สร้างฐานให้แบบโหเยี่ยมมาก ไม่มีใครสามารถบุกมาได้แน่นอน ถ้าเกิดสร้างดีใครได้
<sighs>
อันนี้สร้าง แล้วคุณช่วยสร้างต่อให้หน่อยสร้างแบบที่เราทำตัวอย่างฝั่งนี้
แป๊บครับผม กระตุกค้างไปรอบนึงแต่ไม่หลุด โอ้ผิดทาง
อย่า โอเค ฮึบ ฮึบ คุณเอาเหล็กให้ ต่อไปเฮ้ยคุณอย่างนี้เอาหีบมากั้นเลย ทำแบบเนี้ย เดี๋ยวเราอุ้ยเฮ้ยใครมาใครมาใครมาไอ้บ้า
เอ้ยแดงมา
แดงมาตอนไหนวะคนเขา ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
<laughs> คน อยู่ดีก็มาใช่ไหม
มานะใช่ไหม เจดี ขอไปเอาของก่อน แดงนี่มันน่าหมั่นไส้
โอ้ย
อุ้ยเก็บของ
อุ้ยดีนะ
มันจะเรียกว่าเยอะหรือน้อยวะคุณ
เยอะเยอะมั้ง
ไม่เอาเอาไปทำหีบให้หมดเลย
เออนะ
อ้าว เฮ้ยหายไปไหน
<laughs> ตกไปด้านล่างแล้ว
โอ้ย อุตส่าห์เก็บได้ คุณเฝ้าด้วยนะ เราไปฉี่กัน เดี๋ยวมา
<laughs> การเดียน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
การเดียนอยู่กลางมีธนูครับผม
จะไปกลัวอะไร ถ้าเราให้เหมือนมาเอวีนะ มาเอวี
คุณ
มีหิมะ
ไบร์ทบอกว่าเดี๋ยวไบร์ทมาเล่นด้วย
ละ
ในตอน
เฮ้ยมันบุกมาแล้ว
ใช่เหรอ หกโมงไงไบร์ทบอกมาเล่นด้วย
นี่ไงก็นี่
เฮ้ยมันตีเราตกเลยอ่ะเออแต่ฐานเราเป็นกล่องอะ
แล้วไง ฐานเราเป็นกล่อง ฐานเราเป็นกล่อง
อะ อยู่ดีก็วาร์ปหาย ไม่รู้มันออก
มันตายมันตาย
มัน ไม่มันออกเกม
มันตายมันออก แต่ได้
แต่แดงทำไมแดงแดงแดง
อ๋อใช่
เฮ้ย guardian ออกแล้วแดง
ใช่
ตัวมีธนูด้วย guardian ตัวนั้นอะ
ใช่
ระหว่างนี้เราก็เสร็จแล้วแดง เฮ้ย
โอ้โหโห ยังมาได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะไอ้หนูระวังนะ ระวังนะอ้าวอ้าว แหะ เฮ้ยคุณมันบุกไปฐานเราเฮ้ยอย่า แอบก่อน
มันอยู่บนหัวเอิร์ธอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วคุณเห็นไหมอุ้ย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 จะตายจะตาย
เห็นดิ เฮ้ย
ตาย ของอุตส่าห์เยอะแล้วอุ้ย เออตายตายขออย่าทำร้ายผมเลย คุณสู้กับมันสนุกนะ เรากำลังกลมกลืนกับไม้
วิ่งแล้วกู
คุณกลมกลืนกับไม้ โอ้ยังเห็นอีกอะ
โคตรกลมกลืนอะ
กลมกลืนแล้วเนี่ย ฮึบโอ้โหวิ่งไม่รู้อ่ะ มันบุกมาทั้งแก๊งเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งแป๊บ
เรากำลังกลมกลืนกับไม้อยู่
เฮ้ย เราตีตกตัวหนึ่ง
ฮะ
เราตี
ไม่อยู่
คุณเราตายละ
เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้